เจอในองค์พระแล้วค่อยพูดดีกว่า
ครับครับ
นะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้เนี่ยเราเรียกว่าพิมพ์สุโขทัยนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ชายจีวร คำว่าชายจีวรหมายความว่าเนี่ยครับผมขอรับชี้นะฮะ
ครับ
ตรงใต้ข้อศอกซ้ายครับ จะมีจีวรเนี่ยเชื่อมถึงหัวเข่าซ้าย
หัวเข่าอ่า
นะครับ ถ้าเป็นตรียัมปวายนะครับ ท่านจะเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์พระประธาน แล้วก็จะบอกว่าพิมพ์พระประธานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพิมพ์สุโขทัย ลักษณะของพิมพ์สุโขทัยก็คือเกศทะลุซุ้มนะครับ ศิลปะของสุโขทัยก็คือจะมีเปลวไฟอยู่ ซึ่งต้นแบบเนี่ยมาจากพุทธชินราช ลักษณะใบหน้านะครับ จะไม่ใช่เป็นกลม แต่จะเป็นรูปไข่ในคำนี้นะครับ
รูปไข่หรือบางเวลาก็บอกหน้าพระพักตร์เหมือนผลมะตูม
อ่าครับ จะมีจริงๆจะมีอ่าผลมะตูมจริงๆผลมะตูมลักษณะกลมเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคือถ้าลักษณะกลมเนี่ยแล้วมีหูเป็นเหมือนหูคนเนี่ยจะเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ละ
ครับ อืม
จะมีคือพระรัตนโกสินทร์นะครับทุกท่านลองไปดูได้นะครับเขาจะมีหนังสือหนึ่งของผมเรียกว่าหนังสือพระในพระบรมราชวังเนี่ย พระที่สร้างในยุครสามรสี่นะครับ หูเนี่ยจะไม่ยาน จะเขาเรียกว่าเป็นหูเหมือนหูคนเรานี่แหละปกติ
หูคนเรา
นะครับเล็กๆสองข้างด้วยครับ
สองข้างเลยนะ อ่าอ่า
ที่เป็นศิลปะรสามรัชกาลที่สี่จะมีเยอะนะครับ แล้วก็พระพักตร์ของพระเนี่ยจะเป็นลักษณะกลม
อืม
นั้นเวลาเวลาสื่อออกมาในนี้ฮะเกศก็จะเป็นเกศจรดซุ้ม
อืม
จะไม่ได้สูงแบบทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับลักษณะของพระสุโขทัยครับคือว่าอกผายเอวผาย คืออกเนี่ยจะผายแล้วก็จะมาเว้าที่เอวอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเป็นลักษณะของพระสุโขทัยนะครับ จากนั้นนะครับ ฐานอ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ฐานบัวแข้งสิงห์นะครับ ฐานเขียง ฐานเขียงเนี่ยนะครับ ล่างสุดเนี่ยจะมีลักษณะของรอยยุบตัวเป็นรางน้ำเล็กๆ ซึ่งอันนี้เป็นพิมพ์ที่เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตแล้ว จะเป็นลักษณะแนวนี้ อ่ะ ถ้าอันนี้เราว่ากันตามหนังสือตำราทั่วไปแล้วกัน อ่ะ พิมพ์เนี่ยเขาเรียกพิมพ์หลวงวิจารณ์
อืม
อ่ะ ผมก็ว่ากันตามนี่นะครับ ซึ่ง อ่ะ ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งครับ คือเส้นกรอบกระจกตรงนี้ครับ จะตกลงมาเนี่ยอยู่ประมาณ
สอง
สอ่า ประมาณหัวไหล่กับรักแร้ครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ให้ฟังว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรในการออกแบบนะครับ คือลักษณะเส้นนี้ครับเขาเรียกว่าในในการออกแบบนะครับของในสมัยโบราณนะครับในกรีกก็ดีครับ พวกลีโอนาร์โด ดาวินชีครับเขาจะเรียกว่าเขาจะมีสัดส่วนที่เรียกว่า Golden Ratio ครับ อันนี้คือสัดส่วน Golden Ratio นะครับ Golden Ratio หมายความว่าเป็นสัดส่วนที่อธิบายแล้วว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย ใครมองก็จะสวย แม้แต่ภาพโมนาลิซาใครมองก็จะสวย
อืม
นะครับ เพราะว่าเขาได้ออก อันนี้ ตามไปดูในคลิปที่ผมอธิบายได้ประมาณสามคลิปเรื่องนี้ล้วนๆเลยเป็นทฤษฎีนะครับ ทีนี้ต้องขออนุญาตงั้นเราแกะพระครับ
แกะเลยครับอาจารย์แกะเลย
ได้ครับ
อืม
แต่ผมจะเทียบสัดส่วนให้ดูครับว่าทำไมทำไมทุกคนสงสัยมานานว่า ทำไมกรอบเนี่ยจะต้องมาตกตรงนี้ครับ ทำไมไม่ทำให้พอดี แต่คนก็บอกว่าเออแบบนี้สวยนะครับผมให้ดูนะครับ นี่แกะ อันนี้ครั้งแรกนะครับ อ่าเนี่ยผมเปรียบเทียบนะฮะ นะครับอ่าดูนะฮะ ขอบนะฮะลงตรงนี้นะฮะ ลงมาตรงนี้ชัดเจน นะเวลาเราเทียบกับสัดส่วน Golden Ratio ครับ ให้ดูเลยครับ นะครับนี่ นะครับ นะครับพอดีเป๊ะเลย อาอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงตามการหดนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่าดูนะฮะ เส้นนี้ครับ อ่าผมขยับให้พอดีพอดี คือถ้าไม่พอดีเนี่ยเขาจะเหลือแบบเหลือเยอะครับ อ่า เห็นไหมฮะตำแหน่งที่ตัดตรงนี้เนี่ยจะมาอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณตำแหน่งตัดขอบเห็นไหมฮะ เวลาเขาสร้างครับเขาจะสร้างวิธีการสร้างเนี่ยครับสร้างสี่เหลี่ยม สร้างจริงๆสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาครับ แล้วแบ่งครึ่ง สี่เหลี่ยมผืนผ้าจากนั้นลากเส้นทะแยงมุม และเส้นทะแยงมุมตรงนี้ครับตีโค้งมามันจะมามันจะมาลงมุมนี้พอดี พอมาลงมุมนี้พอดีปุ๊บก็ลากมุมนี้มาต่อตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดแบ่งเพราะฉะนั้น วิธีการแกะพิมพ์พระครับ ทำตรงนี้ให้มันเป็นจัตุรัสก่อนถึงจะได้พื้นที่ที่เหลือนะครับจากนั้นเนี่ยจริงๆผมมีตารางที่ละเอียดกว่านี้ พอทำปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นที่ลากคือเรียกเส้นแบ่งแบ่งสี่เหลี่ยมตารางไปเรื่อยๆครับมันจะเห็นเส้นตัดฐานพระเลยนะครับ
ขอโทษนะอาจารย์อาจารย์ไปค้นพบวิธีการนี้ไปได้ยังไงอาจารย์
แล้ว อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือประเด็นคือว่ามีคนมีคนถามผมว่า พระ สมเด็จสวยตรงไหน
อืมครับ
ทั้งทั้งที่ลักษณะของพระที่เป็นยุคสมเด็จโตครับแม้แต่ตัดกรอบกระจกก็ไม่ไม่สมดุลกัน
ดูไม่สมบูรณ์นะ
แถมเราดูนะครับหลายๆกรอบเนี่ยเราจะเห็นบางทีเนี่ย
ไม่เข้ากัน
ซุ้มเนี่ยตัดปุ๊บจะโยมาทางขวาพระซึ่งเนี่ยมันเป็นสัดส่วนของ
โย
Golden Ratio จริง มันจะต้องกินมาทางเนี้ย นะครับ
อืม
คราวนี้เราก็เราก็ไปศึกษาดูว่า สิ่งที่มันเป็นสากลแล้วกันที่เขาเรียกว่าสวยเนี่ยเขาออกแบบจากอะไร
อืม อื
ก็ไปพบ Golden Ratio จากนั้นก็เอาสัดส่วนมาลองเทียบดูแล้วปรากฏว่าใช่เนี่ยลงล็อกเลย
ม อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ลงก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่นะ ไม่ลงนั่นหมายความว่าจะเป็นพระที่อยู่ก่อน
ยุคคอร์รัปชันแล้ว
คนละช่างนะครับแต่เนี้ยมันอธิบายได้ว่าทำไม กรอบเนื้อมาตัดตรงนี้เพราะว่าตอนสร้างเนี่ยตัดเส้นจัตุรัสจากตรงนี้นะถ้าเราลากเส้นจากตรงนี้ครับที่ลงเนี่ยมาถึงตรงนี้มุมพระแล้วไปถึงเนี้ยจะเท่ากัน ก็มาจากการออกแบบนี้ครับ ถึงสามารถทำสัดส่วนแล้วก็ การที่มีหูซ้ายข้างเดียวครับถ้าเทียบตำแหน่งครับ มันจะมาลงจุดตัดโฟกัสของ Golden Ratio พอดีเลย นะครับซึ่งอันนี้ก็มีจริงๆ จริงๆจะมีพระบางองค์ที่เป็น Golden Ratio กลับด้านด้วย มีการแบ่งสัดส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เราให้เห็นว่า เวลาเราดูเนี่ยครับเราเห็นองค์ประกอบเนี่ยเราก็ต้องพยายามอธิบายให้ได้มากที่สุด นะครับ
อืม
อ่าอันนี้เราก็
พอสรุปได้ไหมครับอาจารย์ว่า พระถ้าเข้าสัดส่วนของ Golden Ratio แล้วเนี่ยจะต้องเป็นพระของพิมพ์หลวงวิจารณ์ แน่ๆใช่
ถ้าเอาตามตำรานั่นคือใช่ นะครับก็จะต้องเป็นตามนี้แล้วก็อีกอันนึงคือการสังเกตมิติพระครับคือว่า สมมุติว่าเรามีดินน้ำมันเนี่ยเวลาเรากดพระหรือเรามองด้านผมมองด้านข้างให้ดูได้ครับ องค์พระจะต้องอยู่เหนือซุ้มนะครับองค์พระจะต้องอยู่เหนือซุ้มนะครับ
เป็นตอน
เดี๋ยวผมให้ดูนะวิธีการดูเห็นไหมฮะ ผมก็ละเอียดนะนี่องค์พระนะครับ อ่ามองแล้วผมจะเอาขอบซุ้มให้เท่ากันนะฮะเห็นไหมครับ องค์พระสมเด็จจะต้องอยู่เลยซุ้ม
อืม อืม
นะครับต้องอยู่เลยซุ้มนะครับเห็นไหมฮะ
นี่คือสัดส่วนก็มีมีสัดส่วน
นี่นะฮะ องค์นี้ผมก็เพิ่งจับครั้งแรกนะครับเนี่ย
จากข้างแรก
นะครับ เห็นเห็นเลยนะครับ สูงที่สุดจะต้องเป็นองค์พระครับเห็นไหมฮะหน้าพระนี่คือความพิเศษของการแกะ
พระหน้าพระ
แล้วรองลงมาก็คือซุ้ม นะเดี๋ยวผมจะอธิบายมิตินะฮะ
อืมอืม
ที่เราเจอนะครับ สูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็นองค์พระทั้งหมดนะครับหน้า องค์พระนะครับฐานทั้งหมดรองลงมาก็จะเป็นตำแหน่งนี้ครับซุ้ม
อืม
นะครับตำแหน่งรองลงมาจะเป็นนอกซุ้ม
อืม
นะครับนี่คือมิติที่คือเรียกว่าพิเศษในการแกะ และ ต่ำลงมาจะเป็นหลังซุ้มครับ หลังซุ้มเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยครับจนถึงตรงนี้เนี่ยจะต้อง จะต้องเสมอกันหมดนะครับและต่ำที่สุดอีกทีก็คือ กรอบกระจกนอกซุ้มที่สุดเพราะเนี่ยก็คือเป็นการไล่ตำแหน่งแต่ว่าตำแหน่งทั้งหมดนี้รวมทั้ง Golden Ratio ครับจะ เป็นพระพูดง่ายๆสองสี่ศูนย์เจ็ดเป็นสมเด็จแล้วนะครับ
อืม
เป็นแบบนั้นซึ่งเนี้ยที่เขาบอกว่าพระสวย คือบางทีบางทีบางคนพอฟังมุมหนึ่งปุ๊บพอไอ้ไม่ตรง
อืม
บอกไม่ใช่ต้องอย่าเพิ่งตัดสินใจ นะครับอันเนี้ยเราถึงบอกว่าอ่ะองค์นี้สวยเพราะอะไร คือหนึ่งอ่ะเราสวยตามสัดส่วนที่มันเป็นสากลแล้วอันนี้คือสากล นะครับโมนาลิซาก็ใช้นี้ Apple ก็ใช้ตัวนี้นะครับโตโยต้าก็ใช้ตัวนี้ผมมีทำคลิปอธิบายหมดแล้ว
อืม
หมายถึงว่าโลโก้ทั้งหมดแม้แต่ พระวิหารกรีกก็ใช้สัดส่วนนี้ รูปภาพของ พระเยซูที่นั่งกันสิบสามคนก็ใช้สัดส่วน Golden Ratio ถ้าเคยดูเอ่อเขาเรียกว่าดาวินชีโค้ดนะครับ เหมือนกันหมดเพราะเนี่ย เลยเป็นทำให้เราเวลาเรามองพระสมเด็จปุ๊บเนี่ยเราเออดูมีเสน่ห์นะ ดูแล้วก็ยังอยากดูซ้ำเป็นเพราะตรงนี้นะครับตอนนั้นที่ เราก็ เราก็เห็นว่าเอ๊ะกรอบก็ไม่กรอบก็ไม่เท่ากัน
โดยโดยบังเอิญใช่ไหมฮะคือคือดันไปตรงกันโดยบังเอิญใช่ไหมคิดว่า
ผมคิดว่าเป็นการตั้งใจ
อ่า
เพราะว่าต้องบอกว่ายุคสมัยรัชกาลที่สี่ครับ ความรู้ของฝรั่งเข้ามาแล้ว
เออ อ๋อ
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ย ความรู้การออกแบบแม้แต่การคำนวณทางดาราศาสตร์เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่ารัชกาลที่สี่ท่านมีอัจฉริยภาพคือศึกษาทั้งของฝรั่งด้วยของไทยด้วย
อืม
คือตอนนี้เชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเทคโนโลยีการถ่ายภาพก็เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้การออกแบบการดีไซน์น่าจะต้องเข้ามาด้วยนะครับ ที่พบว่าประเด็นก็คือว่า เป็นแบบนี้ทุกองค์ แม้ว่าจะคนละพิมพ์กันก็เป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ อันนี้ เรามาดูมวลสารบ้างครับ ว่าองค์นี้เราเจออะไรบ้างนะครับ เราดูภายนอกแล้วอ่าโอเคเราเราว่า ภายนอกโอเคไปแล้วนะอันนี้ดู นะ
อย่างองค์นี้เอ่อเราดูเป็นพุทธลักษณะแบบไหนฮะอาจารย์
อันนี้เป็นสุโขทัยครับเกศทะลุซุ้ม
สุโขทัย สุโขทัย
ครับ
สุโขทัยเกียรติรุซุ้ม
นะครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูนะดูอ่าเดี๋ยวผม สักครู่นะพยายามเดี๋ยวให้โฟกัสได้ชัดขึ้น อ่าดูไปทีละส่วนเลยครับ องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่า ไม่
เห็นอะไรครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
ไม่ก็ได้ใส่เลย
อ๋อใช่ครับ
เขาบอกว่าไม่ตรงพิมพ์ก็เลย
อ๋
เลย
อ่า
อ <laughs> ผ้าเนื้อแห้ง
คือคือต้อง
ครับ
ขออนุญาตแจ้งอาจารย์นิดนึงครับ
ครับ
พระทั้งหมดนี้นะครับทั้งสิบองค์เนี่ยของท่านรองบัญชาเนี่ย
ครับ
ท่านไปหาเซียน
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเซียนเซียนนี่แหละแล้วเขาตรวจมาแล้วก็บอกพระ เก๊หมดเลย
อ๋อครับก็อันอันนี้
นะครับ ท่านก็เลยบอกว่าเป็นของบรรพบุรุษด้วยของพ่อด้วยต่างๆนะฮะ
อ๋อคืออันนี้ต้องบอกงี้ครับประเด็นคือว่า อ่า คือพุทธพาณิชย์
อืม
ก็มุมหนึ่ง
ได้
เหมือนเหมือนเหมือนคนเล่นเหมือนคนเล่นปลาคาร์ฟครับออกมาจากบ่อในญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าลายมันไปตรงเช่นเป็นตันโจไปอะไรพวกเนี้ยเขาก็ถูกคัดไปมีราคาออกมา
อืม มีราคา
อืม
สวยเหมือนกันสีสดเหมือนกันเลยแต่ว่าลายมันไม่เข้าเกณฑ์นะครับ
ครับ อืม
เราก็ปลาคาร์ฟก็ราคาถูก
อืม
แค่นั้นเองคือแต่ว่าถ้าเกิดคนรักปลาคาร์ฟอะ
อืม
ไอ้ที่มาจากบ่อเดียวกันเนี่ยโอ้ยังไงก็คุ้มละก็มาเลี้ยงก็สวยเหมือนกัน
อืม
อืม
ไซส์ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าลายไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ
อืม
อ่าเรามองมุมนี้อ่ะคราวนี้เรามาดูครับถามว่าที่คือพระนี่ต้องบอกงี้ครับว่า พระใช้กับไม่ใช้เนี่ยก็มีความต่างกันอีก คือพระสมเด็จนะครับถ้าเราเราใส่ใช้ครับ สักพักหนึ่งอะด้วยมวลสารที่เอาต้องรู้อีกพระสมเด็จมวลสารมีสิบสามมวลสารอย่างต่ำนะครับ สัดส่วนไม่เท่ากัน ถ้ามวลสารที่เป็นผงเกสรเยอะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งนุ่ม บางคนเรียกว่าเนื้อเน่าอ่ะเนี่ย
อืม
ยิ่งใช้ก็ยิ่งนุ่ม นะครับแล้วก็ยิ่งหนึบเพราะว่ามันมีทั้งอะไรอ่ะผงเกสรผงข้าว แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่มีเปลือกหอยสุกเปลือกหอยดิบพวกนี้จะขาว ยิ่งใช้ก็ยิ่งเงา ยิ่งมันวาวแล้วก็ยิ่งมีกลุ่มคราบแคลไซต์เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ต้องบอกมุมนึงเพราะฉะนั้นเวลาดูพระเนี่ยผมเลยถามก่อนว่าดูเราไม่ค่อยใช้ ลักษณะก็จะอีกแบบว่ามันเราเราก็ต้องดูทุกมุมนะฮะนะครับอันนี้พอมาดูมวลสารครับอ่ะ อันนี้เป็นแม่พิมพ์เผา สีดำที่ต้องเจอนะครับ กลุ่มที่เป็นละออง น้ำตาลน้ำตาลแดงๆเนี่ยเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าพระกำแพงนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับ มีอย่างเงี้ยวาวาวนี้นี่กลุ่มทรายเงิน คือที่เรียกทรายเงินแต่จริงๆคือเป็นแร่โลหะครับ คือในในกลุ่มพระเนี่ยนะมีจะมีแร่โลหะอยู่นะครับ ถ้าอัดแสงไปเดี๋ยวมันจะดูไม่ชัดนะครับ พอดีพอดีนะครับ อ่าแล้วก็ องค์นี้ลักษณะการแตกก็เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่า มันเป็นลักษณะเป็นรอยละลานข้างใน
ข้างข้างใน
ในองค์พระนะครับจะแบบเนี้ย
อืม
นะครับ แล้วก็ มีความอย่างเงี้ยตัวนี้นะครับ เป็นกลุ่มแร่โลหะที่เราเจอนะครับ เป็นเม็ดแร่นะครับ